วันนี้ผมจะมาบอกสูตรลับอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะมีความเร็วอยู่ที่ 6 เมกะบิตนะครับ ราคา 26 บาท 75 สตางค์นะครับ 26 บาท 75 สตางค์ต่อ 7 วันนะครับ ตัวนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นแบบไม่อั้น ไม่จำกัด ไม่ลดสปีดนั่นเองนะครับ โอ้โห หลังจากที่ผมอัปเดตเน็ตทรูประจำเดือนสิงหา ก็ขนลุกขนชันกันไปแทบทุกคนเลยนะครับ ก็เพราะว่าอินเทอร์เน็ตณปัจจุบันนี้แทบทุกตัวเนี่ยถูกลดสปีดกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลดธรรมดา ลดพรวดไปถึง 64K กันเลยทีเดียว <laughs> และปริมาณเน็ตก็ลดลงไปด้วยเช่นกันนะครับ แต่ตัวนี้ยังเป็นแบบไม่อั้นไม่จำกัดอยู่นะครับ ซึ่งมันจะมีขั้นตอนการทำนะ มันจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ลองมารับชมสูตรนี้การสมัครอินเทอร์เน็ต 6 เมกะบิตไม่อั้นไม่จำกัดกันดีกว่านะครับ ไปเลย
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ มา วันนี้เราก็มาอัปเดต ไม่ใช่อัปเดต <laughs> วันนี้มาบอกสูตรลับอีกหนึ่งตัวนะคะกับวิธีการสมัครเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะ และล่าสุดนะครับที่ผมเคยแนะนำสูตรลับวิธีการสมัครอินเทอร์เน็ตแบบเต็มสปีดนะครับ หน้าปกแบบนี้เลยนะทุกคน 25 กิก 25 บาท 7 วัน ปัจจุบันก็สมัครไม่ได้แล้วนะครับ ทรูได้เอาออกไปแล้วนะ ผมทำคลิป <laughs> ทีไรตัวไหนนะครับที่มันเด็ดๆอ่ะคลิปเด็ดๆที่ผมโคตรชอบอ่ะ ทรูเอาออกไปเลยนะครับสงสัย พอ ผมบอกไปปุ๊บคนแห่กันสมัครไงพอคนแห่กันสมัครปุ๊บคนที่มาทีหลังเนี่ย ก็ทำตามสุดท้ายไม่ได้เพราะว่าหมดเขตไปแล้วนะครับย้ำอีกทีนะคนที่ มาดูทีหลังนะครับ หรือว่ามารับชมทีหลังเนี่ยหน้าปกแบบนี้นะครับ หมดเขตหมดอายุไปแล้วนะครับ ให้ทุกๆคนนะครับที่ต้องการ ดันสมัคร 64K ไปแล้วเนี่ยโปร 64K ไปแล้วนะครับ ก็ให้ไปสมัคร 20 เมก 7 วันนะครับ 20 เมก 7 วันแทนนะครับ ยังไม่หมด อายุการสมัครนะครับ ยังสมัครได้อยู่นะวันที่ผมทำคลิปนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยผมก็เพิ่งสมัครไปนะครับ 20 เมกเนี่ย เพิ่งสมัครไปนะครับ 20 เมก 7 วันใช้ได้ถึงวันที่ 16 เดือน 8 2023 นะครับ ดูวันที่ด้วยนะ วันที่ 10 สิงหาครับ เพิ่งสมัครไปเมื่อกี้เองนะครับ ยังสมัครได้อยู่นะ ก็คนที่มีเน็ต 64K แล้วก็อย่าเพิ่งมายกเลิกนะครับ ให้สมัคร 20 เมก 7 วันไปก่อนใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าทางทรูเขาจะเอาออกไปเองนะ ตอนนี้มันยังสมัครได้ยังไม่ถูกถอดออกไปนะครับ แต่ ไอเน็ตเต็มสปีดเนี่ยถูกถอดออกไปน่าเสียดายมากๆ ผมโคตรชอบเลย แต่เอาออกเร็วกว่ากำหนดนะครับ ผมใช้งานได้แค่เดือนเดียวเอง โอ้แล้วก็มาบอกต่อ พอบอกต่อปุ๊บเอาออกเลย <laughs> โอเคเรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่านะครับวันนี้เอาสูตรลับมาฝากกันนะครับแต่คลิปนี้ผมก็จะไม่รีวิวให้ดูนะครับให้ลองนึกภาพแล้ว ลองจินตนาการทำตามดูนะครับให้ลองจินตนาการทำตามนะอย่าเพิ่งสมัครกันได้เอาไว้เป็นความรู้แล้วก็จดเลขรหัสไว้ดีๆนะครับจดให้ถูกด้วยนะอย่าไปจดตัวเลขเพี้ยนตัวเลขมันจะกลายเป็นโปรโมชั่นอื่นหรือว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้ให้จดตัวเลขเอาไว้นะครับเพราะตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่หมดง่ายๆครับน่าจะไม่หมดง่ายๆและก็ประหยัดด้วยนะครับอันดับแรกเลยนะทุกๆคนก็ต้องสมัครแพ็กเกจ เต็มสปีดก่อนนะครับ9บาท100เมกะไบต์นะครับ 9.63 บาทนะครับหรือว่า 9.63 สตางค์นั่นเองนะครับยังไม่ถึง10 บาทเฉลี่ยไปก็10 บาทนั่นแหละนะก็ สมัครไปก่อนครั้งหนึ่งนะครับเพื่ออะไรเพื่อเป็นตัวเบิกทางนะครับให้สมัครแพ็กเกจ6เมกะบิตได้นะครับมันเป็นตัวเบิกทางนะครับไอ้โปรโมชั่นตัวนี้100เมกะบิตนะครับเพื่อเป็นตัวเบิกทางให้สมัครแพ็กเกจไม่อั้นต่ออีกทีได้นั่นเองนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยอะไรปุ๊บนะครับ ทุกคนก็ต้องรีบสมัครภายใน15 นาทีนะครับหรือประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะครับมันจะมีเวลาด้วยนะมันจะมีเวลาการสมัครด้วยนะครับสมัคร9บาทไปปั๊บใช่ไหม100เมกะไบต์นะครับสมัครปุ๊บมีเวลา15 นาทีนะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงต้องรีบสมัคร6เมกะบิตทันทีเลยนะครับด้วยการกดตามนี้นะทุกคนกดดอกจัน8788สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับดอกจัน8788สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับภายใน15 นาทีนะครับ กดไปเลยนะครับตัวนี้จะหักเงินในซิมการ์ดนะครับราคา 26 บาท.75 สตางค์นะครับ ใช้ได้7วันนะโอ้ใช้ได้7วันนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ณเวลานี้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตต่างๆมันฟับ speed กันหมดแล้วนะครับใช้ไปเรื่อยใช้ไปเพลินๆโอ้ใช้มันเหลือเกินใช้ไปใช้มาป๊าด speed ลดลง <laughs> แต่ตัวนี้ยังไม่ลดนะครับแต่ว่ามันอยู่ได้แค่7วันซึ่งเราก็ต้องขยันสมัครหน่อยนะครับ พอมันหมดไปแล้วใช่ไหมหมด7วันตัวนี้ไปแล้วก็ใช้วิธีเดิมนะครับสมัคร9บาทก่อนแล้วก็ค่อยมาสมัคร6เมกะบิตนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสมัคร9บาทแล้วก็มาสมัคร6เมกะบิตนั่นเองนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะทำไม่ได้หรือว่าจนกว่าทางทรูเนี่ยจะยกเลิกโปรโมชั่นตรงนี้ออกไปนะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะหมดง่ายๆนะครับตัวนี้เป็น โปรพิเศษที่มันลับๆเลยนะครับผมก็เรียกว่าสูตรลับก็แล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ได้สมัครกันได้ธรรมดาครับสมัครกันธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็คือกดเลขรหัสแล้วก็สมัครเลยใช่ไหมแต่อันนี้มันมีขั้นตอนครับผมก็จึงนิยามมันว่าสูตรลับก็แล้วกันนะครับและถ้าเกิดว่า เอามาบวกกันนะครับถ้าคนเล่นต้องเล่นทั้งเดือนเลยเล่นทั้งเดือนเลยบวกกันนะครับ9บาทนะครับบวก 26.75 ก็จะเท่ากับ36บาทจุด38 สตางค์นะครับก็คือนี่คืออัตราการสมัครครั้งเดียวนะครับ36บาทจุด38 สตางค์ทั้งหมดทั้งมวลก็จะจ่าย38บาทจุด ทั้งหมดทั้งมวลก็จะจ่าย36บาทจุด38 สตางค์หรือตีไป37บาทนั่นแหละครับ 36.38 คูณด้วย4นะครับเดือนหนึ่งมี4สัปดาห์ก็จะเท่ากับ145บาทจุด52 สตางค์นะครับ145บาท52 สตางค์นั่นเองต่อเดือนนะครับ เห็นไหมครับยังไม่ถึง150บาทเลยเราได้อินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดมาใช้งานนั่นเองนะครับอันนี้คือสูตรอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เรามีอินเทอร์เน็ตไว้ใช้งานไม่อั้นไม่จำกัดด้วยความเร็ว6เมกะบิตนะครับป๊าดไปเรื่อยๆเลยเล่นไปเรื่อยๆฟินๆนะเพลินๆเลยนะครับหรือว่า ยังไม่ต้องการสูตรนี้นะครับก็จดเอาไว้ก่อนนะทุกคนเอาหนังสือเอาสมุดอะไรมาก็ได้จดไว้ก่อนเลยขั้นตอนที่1สมัคร9บาทก่อนขั้นตอนที่2ก็รีบสมัคร6เมกภายใน15นาทีขั้นตอนที่3ก็ว่ากันไปจดให้เราเข้าใจนะครับแล้วเราก็อย่าเพิ่งสมัครใช้งานก็ได้ให้ไปใช้งานตัว20เมกะบิตกันก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่หมดโปรนะยังไม่หมดเขตหมดอายุการสมัครเพราะว่าผมเพิ่งสมัครไปนั่นเองให้ไปใช้ตัวนั้นก่อนสมัคร 64K ไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาสมัคร 20 เมกะบิต ใครที่ไม่เข้าใจใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ใหม่ๆนะครับโอ้ยเพิ่งเผลอเข้ามารับชมไม่ได้ติดตามกันไม่ได้ติดตามกรเรืองแสงไม่เคยติดตามเลยเพิ่งมารับชมใหม่ๆก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะครับผมจะทำหน้าปกไว้แบบนี้แหละครับสูตรใหม่ 20 เมกะบิตก็เป็นการสมัคร ได้นะครับณวันที่ผมอัดคลิปนี้ทำสูตรใหม่นี้ยังสมัครได้อยู่นะครับสำหรับโปร 20 เมกะบิตนะก็ลองกันดูก็แล้วกันนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของสูตรลับในวันนี้ครับ6เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับราคา 26 บาท แล้วก็รวม2โปร <laughs> รวม2อย่างก็36 บาท38 สตางค์นะครับถ้าเล่นเป็นเดือนเลยก็145 บาทจุด52 สตางค์ คำนวณกันให้ดีๆว่าคุ้มสำหรับเราหรือเปล่าแต่ผมแนะนำว่ามันคุ้มครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันลดสปีดกันหมดแล้วนะและคลิปหน้าผมจะเอาโปรอะไรมาฝากทุกคนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องกรเรืองแสงด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีจ้ะกิ้วกิ้ว